ชีวิตดีดี ลายเซ็นต้องดีครับ ครับวันนี้ผม นำเรื่องของลายเซ็น ที่จะมาคุยกับ เพื่อนสมาชิกและท่านที่สนใจเรื่องลายเซ็น ในประเด็นของ พยัญชนะ ยอหญิง ท่านที่มีชื่อ และมีพยัญชนะหลัก โดยใช้ยอหญิงนั้น ก็จะมีความหมายที่หลากหลายพอสมควร ผมจึงขอนำประเด็นของยอหญิงนี้ มาเล่าให้กับ ท่านผู้ชมได้รับฟังกัน ครับก็อีกเช่นเคยครับเพราะว่ามีเพื่อนสมาชิก ที่ได้เข้ามา ชมในคลิปของผม แล้วก็เกิดคำถามว่าเอ๊ะการบริการ ของผมนั้นเป็นอย่างไรนะครับผมเลยขอใช้เวลาตรงนี้ ประชาสัมพันธ์ว่า ผมเองคงจะ ต้องการที่จะบริการเรื่องของลายเซ็นนั้นเป็นวิทยาทาน สิ่งหนึ่งที่ผมตั้งใจคืออยากจะใช้ ความสามความสามารถ ในช่วงของ การเกษียณอายุราชการนี้ เพื่อจะเป็นประโยชน์ต่อสังคมบ้างไม่มากก็น้อย อีกทั้ง การบริการของผม ก็จะเป็นการบริการที่ไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใด เพียงแต่รบกวนท่านสมาชิก ติดต่อทางผมผ่านทาง ไลน์ ไอ ดี คณพจน์ วาย สี่ ผมยินดีที่จะบริการแล้วก็ ตอบข้อซักถามหรือคำแนะนำ หรือมีข้อชี้แนะให้กับกระผมได้รับทราบก็ยินดีครับ เพราะเราเองก็ มีความตั้งใจอยากจะทำงาน เพื่อสังคมในในช่วงของบั้นปลายของชีวิต นะครับ งั้นวันนี้ประเด็นของเรื่องยอหญิงกับผมคงจะนำ สัก ห้าหก ประเด็นด้วยกันนะครับว่ายอหญิงนั้นมันจะมีอะไรที่ ท่านจะวิเคราะห์หรือจะบ่งบอกอะไรให้ท่านเห็น นะครับ ครับยอหญิงตัวแรกที่ผมจะขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับว่า เป็นยอหญิงที่ เราเขียน แล้วรู้สึกสบายๆนะครับ ยอหญิงเนี่ย จะมีอะไรที่บ่งบอกว่า ชีวิตของเจ้าของลายเซ็นนั้น ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายสบายๆไม่มี ขั้นตอนเยอะ จะคบเพื่อนหรือจะอยู่กับเพื่อน ก็ไม่ค่อยยุ่งยากท่านลองสังเกตลายเซ็นของบุคคลคนนี้ดูถ้ามีแบบนี้นะครับ เส้นที่เขาลากเนี่ยครับ เขาจะลากเส้น โค้งมน และก็ไม่มีอะไรที่เป็น รอยสะดุด งั้นชีวิตแบบเนี้ย ยอหญิงที่ใช้แบบนี้ก็จะเป็นบุคคลหรือเจ้าของลายเซ็นนั้นจะเป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบสบายๆ เรียบง่าย ไม่ต้องพิถีพิถันอะไรมาก อยู่อย่างสบายๆ ไม่ยุ่งยากอะไรประมาณนั้นครับ งั้นถ้าเป็นยอหญิงที่เราสังเกตก็คือเวลาเขาเขียนเนี่ย มันไม่สะดุดมันไหลไปอย่างเงี้ยครับ ไม่มีสันไม่มีเหลี่ยมอะไรมากมาย อย่างเงี้ยแหละครับ ยอหญิงที่ สบายสบาย ถ้าเป็นคน พูดง่ายๆอาจจะรักอิสระ ก็คือไม่ต้องมีกฎระเบียบอะไรมา ฟิกเขาหรือเป็นกรอบชีวิตอะไรทำนองนั้น ก็เป็นสไตล์แบบไร้สไตล์นะครับ งั้นเขาแบบเนี้ย หรือคนที่คบก็ไม่ยุ่งยากไม่ต้องมาพิธีรีตองอะไรนะครับงั้นท่านลองสังเกตดูนะครับยอหญิงอันนี้เป็นอันแรกนะครับ ส่วนยอหญิงแบบแบบที่สองเนี่ยถ้ามองดูแล้วจะจะเป็นยอหญิงที่ ที่รักพวกพ้อง หรือมีความสนุกสนาน นะครับ ยอหญิงแบบเนี้ย ที่มีตัวด้านหลังค่อนข้างใหญ่ อย่างเงี้ย เป็นคนที่รักพวกพ้อง ใช้ชีวิตแบบสนุกสนานครับไม่คิดมาก ชวนไปไหนเฮฮาไปครับ ปาร์ตี้หรืออะไรเนี่ยสนุกสนานชอบครับ นั่นก็คือเป็นสไตล์ของ เจ้าของลายเซ็นที่ใช้ ยอหญิงในรูปแบบทำนองนี้ นะครับ อันนี้แบบที่สองนะครับ มาดูแบบที่สามกัน แบบที่สามเนี่ยอาจจะดูเป็นคน จะว่าเจ้าระเบียบ หรือ หรือดุ หรืออะไรก็ต้องเป๊ะๆอะไรประมาณนั้นครับ ญอหญิงแบบนี้ครับ มีรูปสันคมชัดเจนดีครับ อย่างเงี้ย เป็นญอหญิงที่เจ้าของลายเซ็นนั้นเป็นคนเจ้าระเบียบ แบบภาษาเราเราในครอบครัวก็คือดุ นิดหน่อยนิดนึงก็ไม่ได้ครับ นะครับงั้นเขา ค่อนข้างจะละเอียดอ่อนแล้วก็เป๊ะๆอยู่ตลอด ท่านวางของไม่เป็นที่ไม่เป็นทางโดนล่ะครับ หรือทำอะไรแล้ว ไม่เรียบร้อยโดนแน่นอน งั้นญอหญิงแบบนี้ ก็ถือว่าเป็นบุคลิกของเขาแล้วครับ เป็นคนเจ้าระเบียบนะครับ ญอหญิงอีกแบบหนึ่งเป็นเป็นญอหญิงที่เราสังเกตดูว่าเขาเป็นคนชอบแนวแนว ศิลปะ ก็มีอารมณ์โรแมนติกครับ งั้นญอหญิงแบบนี้ท่านจะเห็นถึงลายเส้นของเขาครับ ถ้าญอหญิงที่มีรูปลายเส้นโค้งมน ญอหญิงแบบนี้จะเป็นญอหญิงในแนวเชิงศิลปะ งั้นถ้าเป็นเรื่องของ การประดิษฐ์ประดอยรักงานศิลป์อะไรต่างญอหญิงแบบนี้ เจ้าของลายเซ็นจะเป็นคนที่ชอบแนวแนวศิลปะ นะครับ ส่วนญอหญิงที่รักพวกพ้อง จนไม่ดูแลตัวเอง หรือ รับภาระ ของคนอื่น มาเป็นภาระของตัว จะเป็นแนวแนวนี้นะครับ โดยปกติเขาอาจจะต้องการเชิงศิลปะก็ได้ แต่ปัญหาคือการที่เขาเซ็นยอหญิง แล้วโอบตัวเองไว้ แล้วก็มีอักษรตาม เนี่ยเป็นการโอบ ถ้าจริงๆ พฤติกรรมหรืออุปนิสัยของเจ้าของลายเซ็นเนี่ย ค่อนข้างจะ ดูแลรักพวกพ้อง แต่ตัวเองก็คงอาจจะดูแลน้อยลงไป ดูแลพรรคพวกมากกว่า งั้นยอหญิงในสไตล์แบบนี้ ค่อนข้างจะรักพวกพ้อง เป็นหลัก ส่วนการดูแลตนเองมาทีหลัง งั้นเอาพวกไว้ก่อน นี่ก็คือ การแสดงออกของเจ้าของลายเซ็น ที่เซ็นแบบนี้ นะครับ ส่วนลายเซ็นที่เหมาะสม แล้วเป็นลายเซ็นที่สมดุลกับเป็นภาวะผู้นำสูง ผมจะยกตัวอย่างแบบนี้ก่อนนะครับ ให้ท่านได้เข้าใจร่วมกัน อันนี้เป็นเส้นบรรทัดนะครับ ปกติแล้วยอหญิงเนี่ย มันจะมีสัญลักษณ์ ต่ำกว่าเส้น แต่ถ้าเป็นยอหญิงในเชิงลายเซ็นเนี่ย มันจะอยู่ในกรอบลายเส้น งั้น ตัวยอหญิง จะอยู่ในกรอบลายเส้นนะครับ ท่านสังเกตดีๆนะครับ ผมก็ว่าหายากแต่ความหมายของยอหญิงที่อยู่ในกรอบเส้นเนี่ยครับ เป็นบุคคลที่มีภาวะผู้นำสูง และเป็นลายเซ็นที่ถือว่า เป็นลายเซ็นที่ที่ดีแล้วก็ มีนัยยะที่เขาค่อนข้างจะ อยู่ในกรอบกติกาชีวิต ซึ่งเป็นความมุ่งมั่น ของเจ้าของลายเซ็น งั้นลายเซ็นแบบนี้ครับ ชีวิตเขาจะอยู่ในกรอบเขาจะไม่ออกไปนอกลู่นอกทางครับ งั้นถือว่าเป็นลายเซ็นที่ดี ซึ่งท่านลองสังเกตนะครับยอหญิงที่อยู่ในกรอบแบบนี้ ค่อนข้างหายาก ท่านจะเคยเห็น ยอหญิง ที่อยู่ในกรอบแบบนี้ ได้ที่ไหนผม ตั้งข้อสังเกตให้ท่านดูนะครับ มักจะไปอยู่ใน เลขทะเบียนรถยนต์ กรอบทะเบียนรถยนต์นี่แหละครับ ยอหญิงจะ ไม่เลยกรอบก็คือจะอยู่ในแนวของขอบของตัวอักษรทั่วๆไปจะเท่ากันไปหมด เพราะปกติตัวอักษรเนี่ย จะอยู่ในกรอบหมด นะครับงั้นยอหญิงแบบนี้ ถือว่าเป็น บุคคลที่เซ็นแล้วจะมีภาวะผู้นำสูง นะครับ งั้นวันนี้ผมคงจะนำประเด็นของยอหญิงซึ่งผมจะสรุปให้ฟังนะครับว่า มันจะมีหลากหลาย การวิเคราะห์ว่า ยอหญิงแบบเรียบง่ายสบายสบาย ยอหญิงแบบที่รักเพื่อน สนุกสนานอย่างเดียวยอหญิงที่เจ้าระเบียบ หรือดุ หรือยอหญิงที่ รักทางศิลปะก็จะมีแนวหรือลายเส้นที่โค้งมน นะครับงั้น ญอหญิงที่รักแต่พวกพ้อง และไม่ค่อยดูแลตัวเองหรืออาจจะดูแลตัวเองทีหลังนะครับแต่จะเอาพวกไว้ก่อน นะครับก็ก็ สามารถจะวิเคราะห์กับเจ้าของลายเซ็นได้ และญอหญิงที่อยู่ในกรอบของเส้น ที่เรามักจะเห็นใน ป้ายทะเบียนรถยนต์ ท่านลองสังเกตดูนะครับ งั้นญอหญิงแบบนี้เป็นญอหญิงที่ เหมาะที่มาทำเป็นลายเซ็นและมีภาวะผู้นำสูง ก็แล้วแต่เจ้าของลายเซ็นจะชอบละครับในการออกแบบชีวิตของตัวเอง หลายท่าน ก็ต้องเรียนว่าเขา ต้องการลายเซ็นที่สวย ก็ออกแนวเชิงศิลปะบ้าง แนวที่เส้นลากยาวบ้าง เราคงจะไม่ไปพูดความหมายว่าเอ๊ะเส้นแบบนี้ ออกมาแนวบวกแนวลบ แต่ว่าความสุขของเจ้าของลายเซ็นนะครับอันนี้สำคัญเพราะ เขาต้องการให้ลายเซ็นของเขาเป็นแบบนี้ เขาจะนำพาชีวิตของเขาไปเป็นแบบที่เขาต้องการ ก็ได้ครับ ครับงั้นเรื่องของลายเซ็น ก็เป็นเรื่องของเจ้าของลายเซ็นล่ะครับ ที่อยากจะให้ลายเซ็นออกมาแนวในรูปแบบไหน นะครับ ผมเอง การออกแบบก็จะบริการ ตามเจ้าของลายเซ็นล่ะครับ งั้นบางคนก็มีครับทักทายกันแล้ว อยากจะขอเปลี่ยนหรือออกแบบไปให้แล้วเขายังไม่ รู้สึกยังไม่พอใจก็ แจ้งมาเราก็จะปรับเปลี่ยนไปจน เขาเองรู้สึกว่าอืมชอบแล้วอะไรประมาณนั้น งั้น การออกแบบลายเซ็นมันก็มีความหลากหลายและก็สามารถวิเคราะห์ อุปนิสัยต่างๆที่เราสามารถที่จะดูได้อย่างง่ายๆครับ นะครับงั้นวันนี้เรื่องของญอหญิง ก็คงจะเรียน ประมาณนี้ก่อนนะครับ ในคลิปหน้ามีอะไรที่ เป็นสาระหรือเป็นเรื่องที่ เล่าสู่กันฟังผมจะนำมาเสนอให้กับท่านผู้ชมในคลิปต่อๆไปนะครับ พบกับผมได้ใหม่นะครับ Phot ลายเซ็นชีวิตดี